ดูเพื่อนฝรั่งทำมาให้นะ เอากระดาษไขใส่ตะกร้ามาให้อย่างงามเลยนะคะ
ภาวนาภิรตาโหนตุ
ลาบอาหารเยอะมาก ข้าวเหนียวดำ อันนี้กรี๊ดมาก วิชาคหกรรมนะคะกินอาหาร อันนู้นวิชาคณิตศาสตร์ ทางนู้นวิชาคณิตศาสตร์ อากาศไม่ดีนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ต้นไม้เหลืองแล้วนะคะ ที่บ้านแม่ดื้อ ต้นข้างหลังก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ตอนนี้หนาวแล้วค่ะ ลมพัดนะคะ ฝนตก อันนี้เพื่อนให้เห็ดมานะคะเนี่ย เพื่อนฝรั่ง มันนางบอกนางไม่เคยกิน แต่ว่านางเคยไปเก็บ เพราะว่ามีน้องสะใภ้เป็นคนไทยนะคะ ไปเก็บกับน้องสะใภ้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะทำผัด เฮ้ยเหนื่อย ผัดกะเพราไก่นะ แล้วก็จะใส่เห็ดขาวเนี่ย ไอเห็ดพริกซบเนี่ยที่แม่ดื้อเคยไปเก็บจำได้ไหมที่แม่ดื้อเล่าให้ฟัง ข้างล่างมันจะมีขนแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวแม่ดื้อจะผัดกะเพรา นี่พริกแม่ดื้อแดงหลายลูกเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บพริกนะ ถั่วฝักยาว เอ้ยไม่ใช่ถั่วแขก ถั่วแขกก็มีหลายฝักเลยค่ะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บพริกเก็บผักก่อนนะคะ นี่ดูต้นคะน้าแม่ดื้อ ใบใหญ่มาก ดูใบใหญ่มากเลยเนี่ย ใบนู้นเบ้อเร่อเลย พริกต้นนี้ยังไม่แดงนะเขียวๆ เดี๋ยวแม่ดื้อขอเก็บพริกเก็บมะเขือ เอ้ยไม่ใช่เก็บอะไรนะ เก็บถั่วลันตา เอ้ยถั่วฝักยาวกันนะ นี่ต้นนี้ก็เยอะ นี่ โอ้ปีหน้าจะต้องรีบซื้อมาปลูกแต่หัวปีเลยนะคะเนี่ยได้กิน เดี๋ยวเก็บผักกันนะคะ นี่นะคะได้เยอะเลยเนี่ย ได้กำเบ้อเร่อเลยนะ ได้หลายฝักเลยค่ะ แล้วก็พริกก็ได้กำหนึ่งอยู่นะคะเนี่ย ดูเพื่อนฝรั่งทำมาให้นะ เอากระดาษไขใส่ตะกร้ามาให้อย่างงามเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีแม่ดื้อต้องลงมารื้อสวนผักแล้วค่ะ เพราะว่า ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะคะ จะได้โละไว้ปีหน้าได้ปลูกใหม่เนาะ ปีนี้ก็คงหมดโอกาสแล้วค่ะ แม่ดื้อลืมดูพริกต้นนี้ มีลูกสุกบ้างไหมเนี่ย มีค่ะ มีลูกสุก ยังไม่แดงเลย จะทันแดงให้แม่ดื้อไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะหนาวซะก่อน จะได้กินไหม อู้หลายลูกอยู่นะเนี่ย แต่ว่ายังเขียวอยู่เลย จะทันได้กินแดงไหมคะเนี่ย จะหนาวแล้ว ต้นกระเพราของแม่ดื้อนะคะ เหี่ยวแห้งลงทุกวันแม่ดื้อว่าไม่รอดค่ะตอนแรกที่ว่าเหลือ3ต้นนะตอนนี้ก็ตายไปอีกต้นหนึ่งละ ก็คงจะต้องเอามาทำกับข้าวแล้วนะคะ ได้ใบ2ใบก็ยังดีเนาะมันปลูกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าต้นไอ้นี่นะคะต้นผักอีตู่นะคะใบแมงลักแล้วก็ต้นโหระพาเนี่ยงามนะดูต้นนะแตกต่างกันมาก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะต้นมันแตกต่างกันนะอันนั้นต้นผักชีใบเลื่อยของแม่ดื้อ แม่ดื้อทำทอดมันนะคะถั่วฝักยาวถั่วแขกค่ะถั่วแขกที่เอามาจากในสวนนะคะแล้วก็พริกสดแม่ดื้อปั่นเป็นพริกแกงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทอดนะคะทำเป็นพริกทอดมันค่ะส่วนอันนี้เห็ดที่เพื่อนฝรั่งให้มานะคะแม่ดื้อเอามาผัดนะ เห็นไหมคะเนี่ยเห็ด อยู่ไหนมั่งละเห็ดก็ได้มองไม่เห็นกล้องบังนะแม่ดื้อเอาเห็ดมาผัดใส่ด้วยนะคะอันนี้เป็นไก่นะแต่ว่าฝรั่งเขาชอบแบบน้ำราดข้าวนะแม่ดื้อก็เลยผัดให้เขาน้ำเยอะหน่อย ก็ใส่หัวหอมแล้วก็ใส่ใบกะเพราของฝรั่งนะคะ บาซิลิคุมนะคะนอร์เวย์เขาเรียกว่าบาซิลิคุม ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียก basil เนาะแม่ดื้อก็ผัดใส่ไปให้เขานะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตะกร้าไปคืนเขานะเขาให้เห็ดมา ก็เนี่ยค่ะใส่พริกไปเม็ดเดียวพริกที่แม่ดื้อเก็บเมื่อวานพริกจากสวนมันเผ็ดอยู่นะคะก็ใส่ไปให้เขาแค่เม็ดเดียวเดี๋ยวเขาจะกินไม่ได้
ภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปร
ข้าวเหนียวดำ <laughs> อาหารเพียบ
เดี๋ยวเพื่อนสิมา
เราจะไปถ่าย
เพื่อนสิมาเอง
โอ้นี่สวยจังเลย สาธุ สาธุ ทอดมัน อันนี้ผัดเห็ด ตอนนี้หน้าเห็ดแล้วโหปลานึ่ง ลาบอาหารเยอะมาก เลือกกินไม่ถูก ส้มตำนะคะ ขนมจีน ถ่ายเลยค่ะแม่แดง อันนี้กรี๊ดมาก ใครทำเนี่ยนิตยา สวยจัง น่ากินด้วย
Enda flere unger og barn får lov til å lære.
แล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน เห็นไหมคะคนนอร์เวย์เวลาวันสำคัญอย่างวันนี้เขาก็จะเอาธงมาประดับนะคะ พี่ยิ้มจะไปกินอาหารเย็นนะคะ แต่แม่ดื้อไม่ไปแม่ดื้อจะไปบ้านเพื่อน นี่ก็วิชาคหกรรมนะคะกินอาหาร อันนู้นวิชาคณิตศาสตร์ ทางนู้นวิชาคณิตศาสตร์ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ก็สามารถกดดูคลิปวิดีโอด้านข้างรอได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ